เข้ามาเข้ามาคนมาคุยมาเคาะมาแคะก็ต้องรีบมาซอมาแซะอยากรู้อะไร
คันปาก
เป็นอะไร
คันปากอยากจะเล่าวะสิ
เออฉันไม่อยากฟังอ่ะ
อ๋อเธอไม่อยากฟังโอเคไว้เจอกันครั้งหน้าก็แล้วกัน
เออ เออ
โอ้ยเรื่องมันจะดำเนินไปได้ยังไงอะฟังหน่อยสิ
อ่ะฟังไหน
คันปากอยากเล่าเธอได้ฟังข่าวหรือเปล่านี่แม่เศรษฐีนีพันล้านแม่ม่ายคนนั้นน่ะเธอ
ยังไง ใครอะ
รอนอไง
รอนอ
ใช่รอนอเขามีผู้ชายคนใหม่ถ้าฉันพูดชื่อผู้ชายคนนี้เธอจะต้องร้องกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ด
เออเออ
โอ้ย ให้พูดก่อน
อ่ะพูดมาพูดมาพูดมา
ฉันกระซิบไปก่อนก็แล้วกัน
เออมา
ไปไหนกันดีคะ
จริงๆเรื่องจริง
เดี๋ยวนะนี่เขาเรียกควงหรือพยุงอะแก
อ๋อตายแล้ว
ฉันว่านะรอนอต้องชอบกินอะไรแซ่บๆแน่เลยอะ
เธอหมายถึงซุปเปอร์ตีนไก่เหรอ
ซุปเปอร์ตีนกา
เดี๋ยวมันมีมะม่วงแถวนี้ขายเราไปซื้อมะม่วงนะ
มะม่วงอะไรคะ
มะม่วงหมาเลียเนี่ย มะม่วงหมาเลียออกลูกตัวเตี้ยๆคอยลงมาหมาเลียถึงอ่ะ
เขาคงไม่ได้หมายถึงเราหรอกเราไม่ได้เตี้ยแต่เราต่ำ ไม่เป็นไรฉันอยากรู้จังเลยอ่ะเขาจูบกันอ่ะฟันปลอมจะหลุดติดออกมาไหมอ่ะ
ถึงจะติดออกมามันไปติดบนหน้าผากใครเหรอ ใช่ไหมอย่ามาสนใจ
ฉันมีผมหน้าม้าไม่มีหน้าผากหน้าผากหรอกเธอ
หน้าม้าแต่ปากหมามา
เราต้องไม่เจ็บเราไม่เจ็บ
เรา
ใจใจเราไม่เจ็บทำอะไรเราไม่ได้
ถูกต้องเราไม่ได้หมาแต่ปากใจเราก็หมาด้วยกัน
เราชนะเราชนะ
เว้ย เอออย่าไปสนใจ
คุยกันมาขนาดนี้แสดงว่าเรื่องที่ฉันได้ยินมาเป็นเรื่องจริง
แน่เลยอะแก
ทุกคนครับ ไม่ต้องเถียงกันครับ
คุณเป็นใครอะ
แป๊บนึงนะก่อนที่จะรู้ว่าเขาเป็นใครอ่ะเป็นใครที่ลิ้นทิ้งก่อนได้ไหม
ฮะ
เป็นใครอ่ะ
ผมจะบอกว่าสิ่งที่พวกพี่ทั้งสองคนสงสัยมันคือเรื่องจริงครับผมเนี่ยคือคนที่จะมาเปิดโปงความชั่วร้ายของผู้หญิงคนนี้ยังไง
ฮะ ก่อนที่จะรู้เรื่องราวทั้งหมดอ่ะฉันขอถามอะไรสักอย่างของคุณได้ไหม
ครับ
คุณไปดึงหน้ามาใช่ไหมอ่ะ
ทำไมฮะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม ขนถึงมาอยู่ตรงนี้ได้อ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าเปิดออกมาอีกนิดเนี่ยมันใช่เลยใช่ไหม
คุณหมายความว่าไง
อะไรอะ
หมายความว่าคุณอ่ะควงผู้ชายไม่เลือกหน้าไง
คุณมาหาว่าฉันอ่อยผู้ชายอย่างนั้นเหรอแล้วคุณน่ะคุณแต่งตัวอย่างเงี้ยแหวกถึงขนาดเนี้ยเขาไม่เรียกว่าอ่อยผู้หญิงเหรอ
ใช่ เอ้า
เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่
ผมก็มาอ่อยคุณยังไงล่ะครับ
แต่ฉันไม่สนใจหรอกผู้ชายปากไม่ดีอย่างคุณ
อยู่ได้แล้วฮะ
คุณแน่ใจ
ทำไม
เรากลับบ้านดีกว่าลูก
ไปดีกว่าฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไปไหนอะคะ
จะไปไหนครับ
ฮะ
ก็เห็นทะเลาะกันไม่กล้าอยู่ครับจะกลับบ้าน
อ๋อ แสดงละครแสดงละครเฉยๆค่ะ
โอ้ยตกใจหมดเลยโอ้ย
แสดงละครเหรอคะ
แสดงละคร
แต่เรื่องฟันปลอมหลุดนี่เรื่องจริงนะคะ
สวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการฮัลโหลซุปตา ที่เปิดตัวมาแบบนี้เพราะเป็นเรื่องราวของละครเรื่อง ปีกหงส์ครับเป็นละครที่แซ่บมาก
ต้องบอกว่าแซ่บจริงเพราะว่า ฟาดฟันเชือดเฉือนกันเนี่ยเมื่อกี้ที่เขาออกมาเนี่ยเหมือนแบบโอ้โห รุนแรงมาคุมากนะฮะแต่ตอนนี้ขอโทษนะฮะมีมีอะไรติดเสื้อป่ะเนี่ย
อันเนี้ยมันแค่โชว์รูมน้ำ
เออ
ในสโตร์อย่างนี้
ถ้าสมมติว่าแอร์เคยจะได้เล่นแบบละครกับบิ๊กเอ็มอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ครับ
หัวก็จะอยู่ประมาณนี้ใช่ป่ะแล้วหน้าติดเงี้ย เฮ้ยเหมือนเล่นกับลูกแมวอ่ะ จักเรียมแบบพ่อในเรื่องนี้เนี่ยเราจะต้องเป็นยังไงเป็นบุคลิกยังไงบ้างคะทั้งสองคน
ของหนูเนี่ยตั้งแต่เริ่มเรื่องหนูจะเป็นเด็กกำพร้าค่ะอยู่ในมูลนิธิ แล้วเหมือนในเรื่องนะก็คือสวยตั้งแต่เด็กเป็นเด็กกำพร้าที่สวยแล้วก็เด่นในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้มีคนแบบเกลียดเรานู่นนั่นแล้วทำให้เรามีปมด้อยแต่ว่าก็จะมีแบบเหมือนผู้ใหญ่ที่คอยพูดใส่หูเราตลอดเวลาแบบเธอสวยนะเธอสวยนะเธอต้องมั่นใจในตัวเองแล้วเอาความสวยของเธอเอาออกมาใช้เป็นประโยชน์แต่ลินินก็เลยใช้ความสวยของตัวเองบริหารเสน่ห์ตัวเองจนแบบได้มาถ่ายโฆษณาได้มาโน่นนี่นั่นแล้วก็จนแบบมีผู้ชายดีๆเข้ามาชอบเรา
ในเรื่องเนี่ยลินินเนี่ยเป็นคนที่ที่มีเสน่ห์มากใครเห็นใครก็จะชอบและในเรื่องนี้เป็นแม่ม่ายด้วยป่ะ
เออยุ่งกับคนไหนคนไหนก็ตายหมดอะ
กินผัวเหรอฮะ
สองคนจะแต่งงานแต่งปุ๊บตายแต่งปุ๊บตายมีอันเป็นไปหมดเลยมันก็เป็นเรื่องแปลกของในเรื่องที่เขาเขียนมาแบบนั้น character ของบิ๊กเอ็มเป็นยังไงในเรื่อง
จะบอกว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มาหลงความสวยของเขา นะครับในเรื่องผมก็รับบทเป็นธินภัทรครับในเรื่องเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นเศรษฐีของทางภาคเหนือเป็นเจ้าของที่ดินที่แบบโอ้รวยมากแรกๆเนี่ยจะเป็นคนที่เป็นเป็นคนอบอุ่นก่อนจน มันมีเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแค้นนางเอกมากกลายเป็นแบบ เป็นสาย dark ไปเลยอะฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมว่าเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวแล้วล่ะแล้วก็น่าสนใจกับละครปีกหงส์แล้วก็สองนักแสดงนำที่อยู่ตรงนี้นะไปนั่งคุยกันเลยดีกว่าครับ
นั่งคุยกันต่อดีกว่านะฮะเรื่องปีกหงส์มีที่มาที่ไปจากอะไรฮะ
ทำไมถึงต้องชื่อปีก
ทำไมถึงชื่อปีกหงส์
ปีกหงส์เนี่ยก็คือหมายถึงตัวนางเอกนั่นแหละครับด้วยความที่นางเอกเนี่ยเขา
เป็นเด็กกำพร้า
เออเป็นเด็กกำพร้า
แต่ว่ามีความสวยอย่างที่บอกไปเหมือนมีคนที่อยู่ในโรงเรียนอ่ะอิจฉาเราเพราะว่าเราได้ทุนเข้าไปเรียนแล้วเราก็เหมือนแบบโดดเด่นในโรงเรียนเรื่องความสวยอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยคิดว่าแบบเราอยากจะเป็นหงส์แต่จริงๆแล้วเป็นแค่ได้แค่อีกาแล้วคือพระเอกอ่ะเขาก็คิดว่าแบบเธอสวยมากหรอเธอเป็นหงส์หรอเดี๋ยวฉันจะเด็ดปีกหงส์ให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
เปรี้ยวบอก happy มากจัดเต็มหนูสวยตลอดเวลาค่ะ
ใช่สวยมากในเรื่องก็จะเป็นอะไรแบบนี้ตลอดเวลาเลย
อ๋อนี่สวยเหรอพี่ว่าปกตินะ
แต่งตัวสวยทั้งเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนโตมาแล้วเนี่ยเหมือนเราได้แต่งงานกับคนที่รวยใช่ไหมเขาก็จะมีมรดกมาให้เราโดยที่เราไม่ได้
คือตายก็ได้มรดก
ใช่ค่ะ
เขาตายไปแล้วก็ได้มรดก
แล้วได้แบบเป็นพันล้าน
นี่ไงก็เลยเป็นแม่ไม้ทรงเครื่อง
เราก็เลยแบบเออมีเงินที่จะแบบแต่งเนื้อแต่งตัวสวยงามอะไรอย่างเงี้ย
แต่เห็นบอกว่าเล่นเล่นเรื่องนี้ปวดคอมาก
ปวดคอมาก
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าพอห้าสี่สามปุ๊บแล้วก็ต้องแบบ
เชิดเชิดห้าเชิดสิบ
เชิดห้าเชิดสิบดึงหน้าตลอดเวลาอะไรเงี้ย
ไหนลองเชิดให้ดูหน่อยได้ไหมฮะห้าสี่สามสองธรรมดามากถ้าจะเชิดมันต้องมีอาการมากกว่านี้นับมา
ห้าสี่สามสอง กระตุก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 นี่
พาไปส่งโรงพยาบาล
โดนผีเข้ายังไงไม่รู้เลย
เอ้ยดีไม่หัดดีดี
ก็เจอแล้วแกด้วยแฟนคนแรกเป็นไงเรา
คนแรกเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นแฟนเราค่ะแต่เขาแค่เข้ามายุ่งกับเราเข้ามาจีบเรามันจะมีพวกแบบเด็กวัยรุ่นที่อยู่แบบต่างโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาเขาเข้ามาจีบเราแล้วเขาเหมือนเราอ่ะก็ไม่ได้รับรักเขาแต่ว่าเราอ่ะคุยกับอีกคนนึงมากกว่าแต่เราก็ยังไม่ได้ชอบเขานะคะเหมือนเราแค่บริหารเสน่ห์เด็กพวกผู้ชายพวกนี้ไม่พอใจทำไมแบบเขาให้ดอกไม้เราไม่เอาแต่ทำไมไอ้เนี่ยจะไปส่งบ้านถึงไปได้อะไรเงี้ยโดนดักทำร้ายจนแบบเสียชีวิต
โอ้โห
ใช่
ก็เป็นเหตุเราเป็นเหตุ
เราก็เป็นเหตุ
ก่อนที่จะได้มรดกเป็นพันล้านเนี่ยคนนี้เป็นใครมาจีบเรายังไง
คนนี้เป็นพี่โน้ตค่ะพี่โน้ตเป็นพ่อเลี้ยงทางภาคเหนือเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะแล้วเขาก็มาชอบเราแล้วคนเนี้ยเขาก็มีคู่มั่นอยู่แล้วคือพี่คณะแต่เขาเหมือนแบบมาชอบเราเองก็มาแต่งงานกับเราแต่พอแต่งงานกับเราปุ๊บเขาก็กำลังจะบินกลับก็กลายเป็นว่าเขาเครื่องบินตกจดทะเบียนปุ๊บตอนเย็นขึ้นเครื่องปุ๊บ
ตาย
เอาล่ะแล้วเราก็รวยเลยทันทีในพริบตา
รวยเลย
ไปเจออีกหลายคน
อีกหลายคนเลยค่ะมีพี่อานัทมีพี่แอนดรูมีพี่อ้นกรกฎ
แล้วกับบิ๊กเอ็มเราไปเจอเขาที่ไหน
จริงๆแล้วเราอะเจอกันตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วตอนที่แบบมีคนดักทำร้ายกันนู่นนี่นั่นแล้วเขาก็มา
ผมไปช่วยเขายังเด็กกันทั้งคู่ครับ
นี่เขาอยู่มหาลัยตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในเรื่องบิ๊กเอ็มได้ข่าวว่าคุณชอบจิกกัดปากร้าย
โอ้จะบอกว่าเป็นละครเรื่องที่รู้สึกว่าแบบ มันปากจัดมากอะไอไอตัวละครตัวนี้
ไม่เคยด่ากันแรงขนาดเนี้ย
ใช่ไม่
ตั้งแต่หนู
ไม่เคยด่าแรงขนาดนี้
คุณลองด่ากัน
ขอตัวอย่าง
เออขอตัวอย่างอยากเห็น
คุณมันชั่วคุณมันร้ายทำไมไอ้ควายทิน
อะไรนะ
เขาชื่อทิน
ไอ้ควายไอ้ควายทิน
แต่เราเรียกเขาว่าไอ้ควายทินแล้วคุณเรียกดิฉันว่าอะไรคะ
แล้วจะทำไมอีลินิน
อย่างเงี้ย คือเรียก
อ๋อมันดูแบบแข็งกระด้าง
มันมันก็มีครับมันก็มีเป็นทั้งคำหยาบแล้วก็ด่าแสบๆก็มีเหมือนกันอย่างบอกว่าไปอาบน้ำมั่งเผื่อจะลดความโสมมในตัวเองออกไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แรงแรงแรง
เราอะโดนเขาด่าเยอะกว่าเราด่าเขาเพราะว่าเรารักเขา
โอ้ คือคือแต่ว่ามันก็หาน้อยไงที่พระเอกจะเรียกนางเอกว่าอีแต่ถ้าเป็นเรื่องปกติอย่างเงี้ยอีนุ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องเรียกกันเป็นประจำมันไม่มันไม่เรียกกันเรียกกันจนคุ้นคุ้นปากแล้วใครมาอีนุ้ยมาหรือยังอ่าอีนุ้ยมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็รู้กัน
ชินไหมชินไหม
เออก็คงต้องเป็นนุ้ยอีนุ้ยนี่แหละ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบิ๊กเอ็มถึงได้แค้นเปรี้ยวขนาดนั้นแค้นในในลินินในเรื่อง
ในในเรื่องเนี่ยผมจะมีน้องสาวก็คือน้องพลอยนะครับน้องพลอยมาได้เป็นน้องสาวของผมน้องสาวฆ่าตัวตายแล้วผมคิดว่าต้นเหตุที่น้องสาวฆ่าฆ่าตัวตายเกิดจากผู้หญิงคนนี้
อ๋อ
แต่ว่าถามว่าลึกๆเราชอบไหมเราชอบเขามากเราเห็นปุ๊บเราก็หลงไหลเหมือนเหมือนผู้ชายทุกคนที่ชอบผู้หญิงคนนี้แต่ว่าด้วยความที่ความแค้นมัน มันปะทุอยากจะแกล้งเขาอยากจะทำร้ายเขาอยากจะแบบทรมานเขาให้ถึงที่สุดเลยมันจะมีฉากที่ นางเอกไปที่บ้านของซีโรจน์ซึ่งซีโรจน์ก็คือน้องอ้นนะครับเขาเล่นเป็นคู่มั่นของน้องสาวผมก็คือพลอยนั่นเองแล้วก็ไปเจอนางเอกอยู่กับซีโรจน์กำลังจะปั้มกันแล้วก็น้องสาวผมก็เลย น้อยใจก็เลยไปฆ่าตัวตายก็เข้าใจผิดว่ามาทำให้เขาแบบต้องต้องต้องเลิกกันเป็นการเข้าใจผิดกันซึ่งจริงๆนางเอกไม่รู้ตัวเลยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าโดนวางยาสลบ
ซึ่งบิ๊กเอ็มก็เลยมีปมว่าคนผู้หญิงคนนี้เนี่ยเข้ามาทำให้น้องตัวเองต้องตาย
แค้นแบบแค้นมากทำทุกวิถีทางเจอทีไรก็แบบด่าจิกกัดตลอดคือทำให้เขาขายหน้าทุกสิ่งทุกอย่าง
เสียน้องไม่เท่าไหร่เสียแฟนอีกเห็นบอก
เสียแฟนด้วยเพราะว่าน้องแนทเล่นเป็นคู่มั่นของผมในเรื่องก็โดนเพี้ยนดู <laughs> แย่งไปนะครับแม่ก็เป็นอัมพาต
ตอมใจ
คือเราทุกสิ่งทุกอย่างคือตัวละครธินภัทรเนี่ยโดนแบบระเบิดหลายลูกมากทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แบบถาโถมเข้ามาถาโถมเข้ามายิ่งแค้นยิ่งแค้นนางเอกมากจนสุดท้ายเราก็ต้องแบบ เอาเขาไปทรมาน
การที่จะต้องต่อปากต่อคำในครั้งนี้นี่มันยากแค่ไหนบิ๊กเอ็ม
มันต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าปกติละครส่วนใหญ่ที่ผมเล่นจะเป็นแนว
สุภาพบุรุษ
เป็นสุภาพบุรุษใช่ครับเป็นสุภาพบุรุษเป็นพระเอกพระเอกมาเรื่องนี้มันมันมีความมันมีความ bad มีความ dark ของตัวละครซึ่งผมก็ไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่เคยด่าผู้หญิงขนาดนี้ มันแบบก็ก็รุนแรง
ฝืนใจ
คำพูดบางอย่างมันมันแรงอ่ะมันมันไม่น่าพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าเราเราเราก็ต้องพูดว่าตัวละครเขามีความแค้นมากแค้นกับนางเอก
ไม่ได้ตั้งใจที่จะโปรยเสน่ห์เลยลึกๆแล้วเขาเป็นคนเป็นคนดีนะแต่ว่าเหมือนพอผู้ชายมาเจอเราอะสิ่งที่เขามีอยู่อะอย่างเช่นเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแฟนบางบางทีเขาอาจจะแบบแรงเกินไปแต่เหมือนเราอยู่ในระดับกลางๆแล้วทำให้เหมือนผู้ชายแบบสบายใจที่จะคุยกับเราเพราะเรามีความแบบโตมีความเป็นผู้ใหญ่เวลาพูดคุยอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เป็นคนมีสมองอะไรเงี้ยค่ะ ผู้ชายก็เลยชอบเราในด้านนั้น เรากลับกลายแบบไปชอบคนที่เขาไม่สนใจเรา คนที่เขาเกลียดเราอะไรเงี้ย
ได้ยากยาก
ยากยากๆชอบ
เออ
ไหนดูที่ไหน
โชว์
อยากเห็นท่าโปรยเสน่ห์
เออ
อันไหนลองส่งสายตา
เปรี้ยวตาสวยอันไหนส่งสายตาสิ
โอ้โห
แล้วก็มอง
เขินเลยอะ
ลองส่งให้ลุงคนนั้นหน่อย
เออ
เออโห
อันนี้พี่โน่น่าจะเข้ามาเล่นในเรื่องด้วยนะ
เป็นลุงหื่นนะฮะ แม่พระเอกเดี๋ยวดีเดี๋ยวก็ร้ายอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็แค้น
เออ
เล่นยากไหม
ยากมาก อย่างบางฉากเนี่ยมันมันไม่ใช่เฉพาะแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คุยคุยกันอยู่รักกันอยู่เหมือนจะรักกันแล้วเอาอยู่ดีก็แค้นผลักก็มีโกรธด่าอย่างเงี้ยก็มี
กำลังกอดกอดกันอยู่ดีก็ผลักออกมา
นึกขึ้นมาได้กระทันหันนี้
ใช่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเป็นบ้าทั้งคู่ ตอนแรกเราก็รักรักเขานะพอเขาผลักเราเราก็แบบปี๊ดอะ
คือนี่
แบบทำไมต้องมาทำอย่างนี้กับฉันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเคลิ้มเดี๋ยวก็คิดขึ้นมาได้อย่างนี้
ใช่
และนอกจากนี้นะคะ ยังมีฉาก love scene เยอะมากด้วย
นั่น love scene เยอะขนาดไหนยังไม่คุยในรอบนี้ครับ เบรกต่อไปเราค่อยกลับมาแล้วก็มาคุยกันว่า เขาบอกว่าหนักหน่วงสักครู่เดียวครับ
เล่นกับเปรี้ยวนี่คือผมแบบโอ้โห ยกมือไหว้ขอโทษ มันค่อนข้างที่จะดูเดือดแล้วก็รุนแรงมากเวลาจูบ
คือมันมีซีนหนึ่งอะที่พี่อ้นอะเข้ากับหนูครั้งแรกเลย สิ่งที่หนูสัมผัสได้คือตอนที่พี่อ้นกำลังลวนลามอยู่ เขาไม่หายใจเลย
ใครอ่ะ อันนี้รับไม่ได้ฮะ ที่เขาถามว่าใครอ่ะ ตรงนี้เขาเคยยืมของนุ้ยไป จนถึงวันนี้เปียไม่ได้คืนเลย